สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของรายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้เพื่อนๆ ดูรายการของพวกเราเป็นตอนที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามพวกเราสดๆทุกวันนะคะ เพื่อนๆสามารถส่งผลงานมาทางอีเมล miracle little bee สองศูนย์หนึ่งหก at gmail dot com ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆล่วงหน้านะคะ
และตอนนี้เชิญเพื่อนๆพบกับคำสำคัญประจำวันนี้ได้แล้วค่ะ
วันนี้ผึ้งน้อยมุกมารับหน้าที่เป็นผู้กำกับคำสำคัญในวันนี้ค่ะ
เย้ พี่มุก
วันนี้น่าจะมีมุกมาเยอะนะ
อยู่แล้ว
รือ
ตือ
ร้น
กระ กระ ตือ
รือ
ร้น
กระ
ตือรือร้น ผึ้งน้อยมหัศจรรย์วันนี้ ขอเสนอคำว่า กระตือรือร้น กระตือรือร้นมีความหมายว่ามีใจฝักใฝ่เร่งรีบใส่ใจอยากจะทำ
มีใจมีไฟคึกคักแบบนี้ใช่ไหม
อืม
กระตือรือร้นอย่างนี้
เบาๆหน่อยเพื่อน กระตือรือร้นเป็นความรู้สึกจากข้างในครับบอกให้เราทำให้สำเร็จ
กระตือรือร้นอยากทำสิ่งที่เรารักเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะรัก เพราะเห็นว่าสำคัญ ทำให้เรากระตือรือร้น
อยากมาทำรายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์
อยากมาเจอเพื่อนๆ
อยากมาเจอพี่ๆทีมงาน
พวกเรารีบๆมาถ่ายรายการกันเถอะ จะได้เสร็จๆ
ช้าก่อนต้องเตรียมงานต้องรอคนอื่นด้วย
เออ เกือบลืมไปเลยว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียว เราทำงานกับคนอื่นด้วยเนาะ
กระตือรือร้นไม่ใช่ใจร้อนรีบร้อนมากไปอาจทำงานเสีย
กระตือรือร้นในใจมีไฟในหัวต้องมีสติ
งานถึงจะทำได้สำเร็จ
ขอบคุณทีมงานทุกๆคนทั้งตากล้องทีมนักแสดงน้องๆทุกคนที่มาช่วยกันทำงานในวันนี้ พวกเราใช้เวลาในการถ่ายทำไปทั้งหมด สอง ชั่วโมง ตั้งแต่ สี่โมงสี่สิบนาทีจนถึง หกโมงสี่สิบนาที ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ นานไหมพอสมควร
พี่มุกครับ แต่ก่อนเนี่ยใช้เวลาตั้งสี่ห้าชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะได้หนึ่งคำเนี่ยครับ
แปลว่าพวกเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
แล้วทุกๆคนล่ะคะ มีความรู้สึกยังไงกับการทำงานในวันนี้บ้าง
ก็วันนี้นะคะ ฉากที่ยากที่สุดก็คือฉากแรกค่ะ
ตือ รือ ร้น กระ กระตือ รือ ร้น
ยากเพราะว่า แบบ นอนหนูตกเฟรมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การ blocking นี่ยากมากๆค่ะ
คำว่ากระตือรือร้นนะครับ วันนี้ถ้าเราไม่มีความกระตือรือร้นงานก็จะไม่เสร็จนะครับ
ก็สำหรับมุกก็คิดว่า คำว่ากระตือรือร้นมีความสำคัญต่อชีวิตคนเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราไม่กระตือรือร้น ปัจจุบันนี้เราอาจจะยังเป็นมนุษย์ถ้ำอยู่ก็ได้ เพราะเราไม่กระตือรือร้นที่จะหาสิ่งที่ดีกว่าเดิม
บัวครับ มีบ้านหนึ่ง ไม่ได้ซื้อไข่ไก่ ไม่ได้เลี้ยงไก่ แต่ทำไมบ้านนี้มีไข่กินทุกวัน
ทำไมเหรอคะ
เขาเลี้ยงเป็ด
และพีครู้ไหมคะ ว่าทำไมก่อนม้าจะข้ามถนน มันต้องหันซ้ายที หันขวาที
ก็กลัวรถชนไงครับ
ไม่ใช่ค่ะ ที่มันต้องหันซ้ายที ขวาที เพราะมันหันซ้ายและหันขวาพร้อมกันไม่ได้
งั้นบัวรู้ไหมครับว่า ทำไมลูกหมูสามตัวต้องสร้างบ้านสามหลัง
ทำไมเหรอคะ
เพราะถ้ามันสร้างบ้านแค่หลังเดียว แต่มันมีสามตัว บ้านชั้นเดียวก็จะไม่พอ สองชั้นก็จะไม่พอ แล้วมันจะกลายเป็นบ้าน หมูสามชั้น
ได้เวลาออกสู่โลกกว้างไปยังดินแดนผึ้งน้อยมหัศจรรย์ ณ สวนแสนดี มาที่นี่ทีไร มีอะไรท้าทายน่าตื่นเต้นสำหรับผึ้งตัวน้อยอย่างพวกเราเสมอ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทายว่า พวกเราผึ้งน้อยมหัศจรรย์จะมาทำอะไรในดินแดนแห่งนี้ค่ะ กอไก่ สร้างบ้านดิน ขอไข่ ทำปุ๋ยหมัก คอควาย สร้างแปลงผัก เพื่อนๆ ทายถูกกันหรือเปล่าคะ ถ้ายังคิดไม่ออก งั้นตามลุงสมชาย ผึ้งน้อยปั้น และผึ้งน้อยแก้มกอด ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมา ผึ้งสวนจะมาทำแปลง ปลูกผักกัน โดย โดยไม้เนี่ยเราใช้ไม้ที่วางเป็น ก้านเป็นขอบ ขอบแปลง
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ จะทำ แปลงผักเลียนแบบป่านะครับ ซึ่งก็จะใช้ ไม้ ขอนไม้ใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยครับ เอามาทำแปลงผักครับ
ต้นไม้พวกนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ตายแล้วหรือว่าเป็นกิ่ง ซึ่ง กิ่งที่ใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เราจะทำมาเป็นขอบแปลงค่ะ
ครับ และต่อไปเราก็จะมาทำการตัดตัดแต่งขอบแปลงนะครับ โดยเราจะให้พี่ๆเขามาช่วยตัดแต่งโดยใช้เลื่อยไฟฟ้าครับ เพราะว่างานนี้ มันอันตรายครับ เด็กเลยทำไม่ได้
ขั้นตอนนี้ เราก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดขอนไม้ที่ยื่นออกมาทั้งสี่ด้านให้เรียบเสมอกัน เพื่อทำขอบแปลง ขั้นตอนนี้ยากและอันตรายเกินไปสำหรับเด็กๆค่ะ ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยค่ะ จากนั้นก็บากท่อนไม้แนวนอนออกครึ่งหนึ่ง เพื่อนำท่อนไม้แนวขวางมาวางขัดกัน เพื่อเป็นการขัดไม้ให้ยึดติดกันค่ะ
แล้วพอเราบากไม้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไม้อีกท่อนหนึ่งมาวางครับ
อันนี้นะคะคือชั้นที่หนึ่งเราต้องทำทั้งหมดสองชั้นค่ะ
พอทำขอบแปลงเสร็จทั้งสองชั้นแล้ว เราก็ต้องยึดด้วยเหล็กเส้น เพื่อทำให้ขอบแปลงผักแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แปลงผักธรรมชาติที่เราทำสวยงามไหมคะ
อันนี้นะครับ พอเราทำได้สองชั้นแล้วนะครับ เราก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ยึดไว้ด้วยเหล็กเส้นนะครับ ตรงทั้งสี่มุมครับ
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากิ่งไม้มาปูพื้นกันค่ะ
กิ่งไม้ใหญ่ๆที่วางด้านล่างของแปลงผัก จะช่วยให้ดินไม่ยุบตัวเวลาเรารดน้ำต้นไม้ค่ะ และช่วยลดความร้อนที่รากจะสัมผัสกับพื้นดินโดยตรงค่ะ เมื่อวางกิ่งไม้ใหญ่ๆจนทั่วแปลงผักแล้ว หากมีช่องว่างเหลืออยู่ ก็นำกิ่งไม้เล็กๆมาวางตรงช่องที่เหลือค่ะ
เอ๊ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็จะนำใบไม้มาวางค่ะ
ต่อไปนะครับ พอใส่ใบไม้เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดินต่อครับ
เมื่อเทดินใส่แปลงจนทั่วแล้ว เราก็ใช้มือเกลี่ยดินให้เสมอกัน จนทั่วแปลงผัก กดๆที่ผิวดินเล็กน้อย เพื่อให้ดินแน่นขึ้นค่ะ เพราะเวลาเรารดน้ำดินจะยุบตัวลงค่ะ แต่เอ๊ะ ผึ้งน้อยปั้นเจออะไรคะนั่น
สัตว์โลกน่ารัก สัตว์โลกน่ารักครับ
จากนั้นคุณลุงบอกว่าเราต้องใช้ฟางคลุมหน้าดินไว้ค่ะ
คลุมฟางบางๆนะคะ ให้ฟางช่วยรักษาความชื้นในดินค่ะ
คุณลุงบอกกับผึ้งน้อยปั้นและผึ้งน้อยแก้มกอดว่า เราต้องรดน้ำให้ทั่วแปลงผัก ด้วยพระเอกของเราค่ะ แตนแตนแตน พระเอกของเราก็คือสิ่งนี้ค่ะ
น้ำแดงมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ใส่จุลินทรีย์เพื่ออะไรครับ
ออกไปเพิ่มประชากรในในแปลงให้มีมากขึ้นมันก็มีอยู่แล้วแต่ไปเพิ่มให้มันมากขึ้น แล้วพอจุลินทรีย์เยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ไปช่วยย่อย พวก ซากพืชซากสัตว์เนี่ยให้มีเยอะๆขึ้นเพื่อได้เป็นฮิวมัสแล้วพืชรากพืชจะได้กิน
ถึงแม้วันนี้อากาศจะร้อนก็ตาม ในที่สุดผึ้งน้อยปั้นและผึ้งน้อยแก้มกอด ก็ได้ช่วยคุณลุงอย่างขยันขันแข็ง ทำภารกิจสร้างแปลงผักได้สำเร็จค่ะ ต้องขอชื่นชมผึ้งน้อยตัวน้อยทั้งสองค่ะ และนี่ก็คือแปลงผักธรรมชาติที่เสร็จสมบูรณ์ พร้อมที่จะปลูกผักต่อไปแล้วค่ะ
เย้
ว่าแต่จะปลูกอะไรนั้นคงต้องให้ผึ้งน้อยมหัศจรรย์ไปปรึกษากันก่อนค่ะ ตกลงกันได้เมื่อไหร่ เราสัญญาว่าจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่นอนค่ะ
มัน มา ไม้ ไหน ไม่ใช่ไม้นี้ ไม่ใช่ไม้นี้ อ๋อ มันมาไม้นี้
เด็กคนนี้ โดนหมอดูทักว่า มีเคราะห์หนัก เขาจึงต้องไปทำพิธี จุด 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 ดูกันอีกครั้งหนึ่ง พิธี แก้กรรม
อ๋อ มันมาไม้นี้ แก้กรรม
พิธีแก้กรรม เป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง ว่ากันว่า ถ้าทำแล้วจะทำให้โชคร้ายหายไป แต่ยังไง ก็เป็นแค่ความเชื่อ ต้องคิดให้ดีก่อนเชื่อนะเด็กๆอ้อ เรื่องหมอดูทักก็เหมือนกันนะครับ ต้องคิดให้ดีๆ
วันนี้ดรีมจะพาเพื่อนๆมาทำไข่เจียว แต่ไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดานะคะ เป็นไข่ไก่เจียว
เออเดี๋ยวค่ะดีมันพิเศษตรงไหนเหรอคะ
ยังพูดไม่จบเลยค่ะ วันนี้ดรีมจะมาพาเพื่อนๆทำไข่ไก่เจียว ใส่ต้นอ่อนทานตะวัน
ว้าว ครั้งที่แล้วโฟกัสก็ทำเกี่ยวกับเมนูต้นอ่อนทานตะวันเหมือนกันค่ะ ต้นอ่อนทานตะวันปลูกง่าย แถมยังทำอาหารได้หลายอย่างด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อนๆที่จะหาอาหารเย็นในวันนี้ ถ้ายังคิดไม่ออกไปดูดรีมทำไข่เจียวต้นอ่อนทานตะวันกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดรีมก็ได้ปลูกต้นอ่อนทานตะวันไปแล้ว วันนี้ดรีมก็จะมาปรุงค่ะ เริ่มเลยนะคะ ด้วยการหั่นแครอทให้เป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็หั่นข้าวโพดอ่อนให้เป็นแว่นบางๆค่ะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่สนุกสนานแล้วค่ะ ตอกไข่ใส่ชามค่ะ แล้วตีไข่ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เติมรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่หมูสับให้อร่อยค่ะ ตามด้วยข้าวโพดอ่อนสองช้อนนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็มาถึงนางเอกของเรา ต้นอ่อนทานตะวันใส่สุดท้ายเลยนะคะ เมื่อน้ำมันในกระทะร้อนแล้ว เราก็นำไข่ลงไปเจียวได้เลยค่ะ อย่าลืมตกแต่งไข่เจียวด้วยต้นอ่อนทานตะวันของเรากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เมนูสุขภาพ อร่อยและปลอดภัย เพื่อนๆลองไปหัดทำดูนะคะ ไข่เจียว รวมมิตร ต้นอ่อนทานตะวัน พวกเราขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบ
พวกเราหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบรายการของพวกเรานะคะ
ถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะ ก็อย่าลืมเขียนจดหมายมาหาพวกเรานะคะ
ส่งจดหมายของเพื่อนๆมาได้ที่
รายการผึ้งน้อยมหัศจรรย์
สถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอส เลขที่ หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิต
แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่
กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
แล้วพบกันวันจันทร์นะคะ
แล้วพบกัน วันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณไทยพีบีเอสที่เปิดพื้นที่ให้เด็กๆได้แสดงความมหัศจรรย์